บุฟเฟ่ทะเลเผาชาบู ราคาต่อหัวจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท รวมเครื่องดื่มไม่จำกัดเวลา รายอาหารที่ร้านมีมากกว่า สามสิบ รายการค่ะ สวัสดีค่ะ มุกค่ะ เจ้าของร้าน The Best ทะเลเผาค่ะ จุดเด่นของที่ร้านเลยก็จะเป็นอาหารทะเลที่สดค่ะ แล้วก็วัตถุดิบต่างๆ ก็คือจะเน้นความสะอาด หลักๆเลยก็จะมีกุ้งเป็น ปูม้าเป็นค่ะ ปูดำเป็น กั้งกระดาน หอยนางรม ปูม้านอก ปูดาวนอก แมงดาทะเล นอกจากเราจะมีอาหารทะเลแล้ว เราก็ยังมีหม้อชาบูให้ลูกค้าอีกด้วย เคล็ดลับของร้านเป็นน้ำจิ้มที่แซ่บมาก แล้วก็อาหารทะเลที่สดมากค่ะ ก็จะมีเป็นพวกยำ พวกของดองต่างๆค่ะ แล้วก็ของหวานไอศครีม ร้าน The Best บุฟเฟ่ทะเลเผาตั้งอยู่ที่หลังเซ็นทรัลชลบุรี